เอาละฮะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Car Parking ครับ และในวันนี้พี่ก็จะพาทุกคนไปทำการซื้อบ้านใหม่กันครับ จากคลิปก่อนที่เราได้ซื้อบ้านเก็บไว้ครับ ไอ ดี คือ ไอ ดี เก่าเนี่ยมันบินไปแล้วฮะ ดังนั้นคลิปนี้ก็เลยจะมาซื้อบ้านใหม่เก็บไว้กัน จริงๆ พี่ก็อัดไปรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ปรากฏว่าไฟดับนะครับผมพี่ก็เลยจำเป็นต้องมาอัดใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็สำหรับในวันนี้ครับผมพี่ก็ได้ทำการแต่งรถมานะฮะ เป็นรถ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แต่งมาเป็นกระบะซิ่งของประเทศไทยเลย บอกเลยว่าค่อนข้างจะเหมือนพอสมควร อันนี้พี่ไม่ได้จ้างใครแต่งนะ อันนี้คือพี่นั่งแต่งเองเมื่อกี้ เสร็จเมื่อกี้เลยครับ แต่พี่จะรีวิวให้ทุกคนดูสักหน่อยครับ ในส่วนของด้านข้างครับ พี่ก็จะเขียนว่า Monster by cnl Photo ก็จะเป็นแบบว่าอ่า Monster by cnl Photo คือ cnl ก็แปลว่า CoNela นะครับผม CoNela เป็นคนทำนั่นเองสำหรับฝากระโปรงด้านหน้าครับผมก็จะทำเป็นฝากระโปรงคาร์บอนเคปล่าครับ ก็จะมีประมาณนี้มันก็อาจจะไม่สวยมากแต่มันก็พอดูได้นะครับผม สำหรับด้านนี้ก็จะเหมือนกันนะผม แล้วก็ล้อเนี่ยพี่จะใส่เป็นล้อล้อสีทองนะครับผมก้านเล็ก ให้มันเหมือนแบบว่ากระบะซิ่งของประเทศไทยนะครับผมก็ค่อนข้างจะใช้ได้เลยฮะ แล้วก็ตรงตูดตรงนี้ก็จะใส่ลายธงประเทศไทยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ด้านหลังครับผมนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ roll bar ใช่ไหมใช่หรือเปล่าวะอ่าตรงฝาท้ายเนี่ยใส่เป็นแบบว่าสีแบบ เออสีไทเทเนียมอ่ะทุกคนค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผมตรงฝาท้ายที่กั้นฝาท้ายเออประมาณนั้นละกันอ่าในวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปซื้อบ้านในด่าน City สองครับสำหรับด่านไฮเวย์นะครับพี่ยังไม่ซื้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไว้ซื้อที่หลังนะครับเพราะว่าเราได้ทำการรีวิวไปรอบหนึ่งแล้ว แต่วันนี้จะไปรีวิวที่ด่าน City สองกัน จากที่พูดต้นคลิปอะครับทุกคนก็ไปมานิดเดียวก็คือไฟดับแล้วก็หายหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูใหม่กัน อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยพี่ก็ต้องมาทดสอบความแรงของเจ้ารถคันนี้ให้ทุกคนดูก่อนครับว่ามันแรงสักแค่ไหนกันทุกคนสำหรับเจ้า Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ กระบะซิ่งประเทศไทย ผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ทุกคนดูกันครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเช็คกันเลยครับทุกคนมาฮะเดี๋ยวผมจะทำการออกตัวนะฮะทุกคนทุกคนจับตาดูดีนะครับผม นี่ไปเลยฮะ นี่เป็นไงโคตรแรง <laughs> โอ้ แรงเกินบางที แรงจนยกล้อนะครับผม นี่เป็นไงเอาอีกเอาอีก โอ้มันยกไม่ตรง โอ้แรงเกิน แรงเกินไปบางที แรงจนยกล้อ อะไรผมขอยกอีกรอบนึงแล้วกันนะนี่เป็นไงเอาเรื่องชัดๆ แรงเกินเอา แม่จะคว่ำอย่างเดียวเลยครับผมยกนานไม่ได้ฮะจะคว่ำอย่างเดียวเลย โอเคฮะอันนี้คือผมแบบปรับเซตจูนมาเพื่อทำการยกล้อเล่นนะครับทุกคน แล้วแล้วทำไมมันกินซ้ายวะเอา เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะผมขอยกอีกสักรอบ ขึ้นไหมขึ้นว่ะไป มันยกมันอาจจะยกได้ไม่ไกลนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ทำการแบบว่าปรับความต่ำความสูงของรถมาเพื่อทำการยกให้มันยาวนะครับเอาจริงๆถ้าอยากจะทำให้มันยกยาวอ่ะพี่คือพี่ทำได้ครับคือตอนที่พี่จูนมาใหม่ๆอ่ะคือพี่ลองทำไปแล้วครับผมปรากฏว่ายกได้ยาวมากครับผมเกือบประมาณครึ่งแมปนี้อ่ะครึ่งทางไฮเวย์อ่ะคือยกได้ยาวจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเอาอีกรอบนึงแล้วกันกำลังมันเลยครับผมยกล้อเล่นคนเดียวก็มันนะฮะไอ้กระบะซิ่งไทยแรง <laughs> แรงงี้ครับผม ยกยกไม่ขึ้น อีกนี่เอาว่ะเอา <laughs> โอ้ เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โห ยกล้อทีนี่คือคว่ำไปด้านหน้าเลยหรือไงวะเนี่ย โอเคเอาใหม่ ปึ๊บ ไอ้เอาเลยไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย โอ้โห มันโคตรจะแรงโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปธรรมดากัน เออไม่ต้องยกก็ได้วิ่งไปธรรมดาเลย มาดูกันว่าความเร็วทางยาวเนี่ยมันจะทำดีสักแค่ไหนอยากจะบอกว่าเซตจูนนี้มัน พี่ไม่ได้ทำมาเอ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ้า <laughs> ตำรวจจับแล้วมันยกล้อเฉย เออโอเคไปไปต่อ อยากจะบอกว่าความเร็วทางยาวพี่ไม่ได้เซตจูนมาเพื่อให้มันวิ่งทางยาวได้ความเร็วสูงสุดนะครับ แต่มันก็พอวิ่งได้แหละแต่คือพี่เน้นแต่งสวยมาครับอ่ะตำรวจจับไม่พอน้ำมันก็ยังจะมาเสือกหมดอีกเอาเข้าไป เวรกรรมแท้ๆวันนี้ ไฟก็ดับอีกโอ้โห เอาเอามีอาการสะบัดเล็กน้อยเอา traction control ออก น่าจะหายสะบัด โอเคตอนนี้ทำความเร็วไปที่สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะทำไมรถมันเป็นสั่นๆแบบนี้วะเนี่ย อะไรฮะยังได้อยู่ รถคันนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะทุกคนสำหรับ ลายที่แต่งมาในวันนี้อันนี้คือผมไม่ได้แต่งตามใครนะอันนี้คือผมแบบนั่งแต่งเองคิดเองเลย อ่าน้ำมันหมดซื้อ หกพัน วิ่งไม่ถึงสี่ร้อยอันนี้คือไม่ได้เซตจูนมาเพื่อให้มันวิ่งถึงสี่ร้อย แต่ก็เกือบจะถึงอยู่นะแต่ถ้าเซตจูนมาดีๆมันอาจจะวิ่งถึงสี่ร้อยได้เลยสำหรับกระบะคันนี้ แต่นี่คือผมทำมาเพื่อยกล้อไงคือถ่วงน้ำหนักให้มันยกล้อมันก็เลยวิ่งได้ไม่ค่อยแรงมาก อ่ะเอาอีกสักรอบนึงแล้วกันกำลังมันเลยครับสำหรับการยกล้อโอเคแล้วปรับให้มันขับเองไม่ใช่สิให้มันแบบเออให้ทางมันตรงไปเลย ต้องโยกสักนิดนึงครับผม ไม่งั้นไม่ขึ้นฮะ ไปฮะไป <laughs> โอ้ โอ้ทำไมมันจะคว่ำอย่างเดียวเลย มันเป็นอะไรโอ้โห มันแรงอย่างนี้นี่เองกระบะเมืองไทยแต่ควันไม่ดำนะเออกระบะไทยก็จริงแต่ควันไม่ดำครับ ไปวิ่งอีกสักรอบนึงอันนี้จะวิ่งไปแบบยาวๆเลยเดี๋ยวเอาบังคับเองออกก่อน โอเคครับผมวิ่งเสร็จรอบนี้เดี๋ยวเราจะไป ซื้อบ้านใหม่กันทุกคน นะฮะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมจะรีวิวให้ทุกคนดูด้วยว่าบ้านใหม่นี่มีอะไรที่มันแตกต่างจากบ้านที่เราไปซื้อไว้เมื่อคราวก่อน นะครับผมรู้สึกว่ามีน้องมาคอมเมนต์บอกว่าบ้านใหม่นี่คือมีน้องหมาด้วยใช่ไหมแต่ผมก็ยังไม่เห็นนะ จากที่ผมไปรอบแรก โอเคฮะ ผมคิดว่าน่าจะความเร็วใกล้ๆสี่ร้อยอ่ะถ้าจูนมาดีเอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันชนได้ด้วยเหรอ เอาเอาเอา รถพังแล้วทีนี้ มันชนได้เลยเหรอทุกคนเอาควันดำมา <laughs> ควันดำแน่นอนเลยนี่กระบะซิ่งไทยนี่ควันดำมาแล้วโอเคมาครับทุกคนไม่ยงไม่ยกมันละล้อนะครับผมเมื่อกี้เกิดอาการกระตุกเล็กน้อยก็เลยออกเข้าใหม่นะครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่ในด่านซิตี้สองแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการซื้อบ้านกัน บ้านที่เราจะไปซื้อเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้ครับผมเป็นรูปตรงรถสีเหลืองๆจุดนี้ ผมก็ได้ไปซื้อมารอบแรกนะครับผมแล้วก็หลุดไปโอเคเราจะทำการไปรีวิวนะครับผม ไม่ยกไม่ยงมันละล้อ นี่ขนาดจะไม่ยกรถมันแรงเกินนะครับขนาดจะไม่ยกมันยังจะยกเองเลย แม่แรงจริงๆ โอเคตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้ายมันถึงจะไปได้ถ้าตรงไปมันยังไงมันก็ต้องเลี้ยวผมขอออกซ้ายไปเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ถ่วงน้ำหนักไว้ด้านหลังครับ นี่จะยกล้ออย่างเดียวเลยแรงเกิน แรงเกินไปบางทีแต่เข้าโค้งแรงไม่ได้ครับผมรถมันจะคว่ำฮะเราต้องค่อยๆเข้าโค้ง นี่เหยียบไม่ได้เลยนี่จะยกอย่างเดียวเลยนี่ กระบะซิ่งเมืองไทย ของแท้โคตรแรงครับ โอเคตรงไปเลยฮะ สำหรับด่านนี้มีน้องมาคอมเมนต์นะครับผมจากคลิปที่แล้วที่พี่ได้ไปวิ่งเก็บตังค์ น้องมาเม้นบอกว่าเอ้ยพี่อ๋อเลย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  พี่ยังเก็บตังค์ด่านนี้ได้ไม่หมดเลยนะยังมีอีกเยอะเลย โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บแบบทีหลังก็ได้เดี๋ยวผมต้องไปแบบไปศึกษาดูก่อน นี่ <laughs> เหยียบคันเร่งไม่ได้เลยทุกคนมันจะยกอย่างเดียวเลยว่ะกระบะซิ่งเมืองไทยนั่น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 ค่อยๆเหยียบให้ค่อยเหยียบ แม่ รถมันแรงก็ต้องทำใจครับผมก็ต้องค่อยๆแบบไปเบาๆฮะไปแรงไม่ได้ โอเคเลี้ยวขวาตรงนี้เบาได้เบา โอเคฮะเหยียบไปเลยทีเนี้ย เอายกไปเลยยกเข้าหมู่บ้านไปเลยนี่มาถึงแล้วครับผมเอาบ้านหลังไหนวะ หลังนี้ใช่ไหม นี่หลังนี้เราซื้อเก็บไว้แล้วครับผมแหมตกใจหมดไม่เห็นที่ซ่อมรถมันขึ้นไงนึกว่ามันยังไม่ได้ซื้อ โอเคฮะลงจากรถมา เอาจริงๆนะทุกคนถ้ามองแบบไกลๆแบบนี้มันก็แบบค่อนข้างจะสวยเลยนะแหมชมรถตัวเองนะฮะ <laughs> ก็ชมหน่อยนะครับผมแหมนั่งแต่งมาก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรเลยนะครับลายนี้เออมันก็สวยดีนะเอาจริงๆนะ เนี่ยถ้าดูแบบไกลๆด้านหลังเนี่ยไอ้ตรงแบบฝาท้ายเนี่ย ไอ้ตรงตรงเหล็กเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ไฟเบอร์เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไฟเบอร์เขาเรียกว่าอะไรวะเออช่างมันเถอะผมก็ลืมลืมแล้วตอนนี้สมองเริ่มเบลอแล้วทุกคนมันก็แบบสมจริงอยู่ โอเคฮะทุกคน ไอรู้สึกว่าไอตรงที่เอารถเข้าไปเก็บนี่มันสามารถเปิดประตูได้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวลองไปเช็คดูหน่อย เปิดได้จริงหรือเปล่า เอ้ย เปิดได้ป่ะ เอ้ย เจ๋งเลย เจ๋งเลย แต่ผมมองว่าทำไมมันรู้สึกว่ามันเล็กเกินไป ถ้าเทียบกับขนาดรถของเราแล้วนะครับ คือรถของเรานี่คือใหญ่มากครับทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกนี่แหละรถเรา เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวบ้านไปดูบ้านกันก่อนว่าบ้านนี้มันแตกต่างจากบ้านที่เราซื้อไว้คราวก่อนยังไงนะครับผม เอออยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยซื้อมาในราคา แปดแสน บาท คือค่อนข้างจะแพงนะ น่าจะเป็นเพราะว่าบ้านตรงนี้มันอยู่ในในเมืองนะครับผม คือไอ้บ้านหลังก่อนเนี่ยมันอยู่นอกเมืองมันก็เลยราคาถูก แต่มันได้หลังที่สวยกว่านะหลังนั้นน่ะ แต่หลังนี้คือหลังเล็กมาก โอเค พอเข้าประตูมาซ้ายมือก็ผมตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบน่าจะเป็นที่รับแขกนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มีทีวี แล้วก็มีชั้นวางหนังสือ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ เหมาะกับแบบว่าอยู่ครอบครัวอะไรประมาณนี้อยู่กับครอบครัว ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ ใช่หรือเปล่า นี่ตรงนี้มีกระจกมองไปหลังบ้าน เอ้ย หลังบ้านมีสวน มีสวนหลังบ้านด้วย เอ้ยนี่ไง น้องหมา เอ้ย มานี่มานี่มานี่ เสีย <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เอ๊ะน้องหมา อันนี้อันอันนี้น้องหมาพันธุ์อะไรนะ ผมไม่ผมไม่รู้จักว่ะ ผมไม่รู้จักน้องหมาพันธุ์อันนี้ แต่ผมเคยเห็นอยู่นะครับผมน่ารักดีนะครับผมตัวเตี้ยๆนะฮะ โอเค พอเดินมาถึงจุดนี้ อันนี้น่าจะเป็นครัวนะครับผม ครัวนะฮะ ตรงนี้มีกาน้ำร้อน แล้วก็มีที่ล้างถ้วยนะฮะ แล้วก็มีเอ้ยเตาไมโครเวฟ เฮ้ยค่อนข้างจะครบเครื่องเลย มีมาให้ครบเลยเนี่ย เข้ามาอยู่แล้วแบบอยู่ได้สบายไม่ต้องซื้ออะไรมาเพิ่ม อ่า เดินมาห้องฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ อ่า ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะ รู้สึกว่าจะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะฮะผม แล้วก็มีเตาไฟด้วย โอ้ยเจ๋งเลย แล้วก็มีจะมีอ่าชั้นวางหนังสือ นาฬิกาตอนนี้แปดโมง รู้สึกว่านาฬิกาจะตายนะฮะ <laughs> นาฬิกาไม่เดินเลย เดี๋ยวเราค่อยออกไปดูน้องหมาหลังบ้านนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวชั้นสองกันก่อน โอเคฮะ เอ้ย ตรงนี้มีตู้เย็นด้วย อันนี้อะไรอ่ะ สีดำมันคือเครื่องอบขนมปังหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไป เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกันทุกคน เออ พอเข้ามาในบ้านแล้วมันปรับเป็นมุมกล้องบุคคลที่หนึ่งให้ ใช่หรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า นี่ขึ้นมาชั้นสอง ตรงนี้มีรูปหอไอเฟลอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันหอนาฬิกา อยู่ที่อ่าลอนดอน นี่รู้จักหอนาฬิกาด้วย ใช่หรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ ตรงนี้เป็นห้องซักผ้านะครับผมมีเครื่องซักผ้าสองเครื่อง เอ้ย ถือว่าเอาเรื่องเลยนะเนี่ย มีเครื่องซักผ้าสองเครื่อง ตรงนี้เป็นห้องของลูก เออ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีลูกนะครับผมยังไม่มีเมียด้วยนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็โสดๆอยู่นะครับผมนะ แต่ก็มีห้องมีแบบว่าไว้ไว้มีลูกแล้วอะเออ มีไว้รอเลย โอเค อ่ะ ถอยไม่ได้ เอาเอาเอาฝั่งซ้ายก่อนเอาแล้วค่อยไปฝั่งขวาฝั่งซ้ายเดินเข้ามาปุ๊บ ห้องซ้ายมือเอาตรงนี้เป็นห้องน้ำเหรอ แหมมีอ่างอาบน้ำกุชชี่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่น่าจะเป็นอ่างอาบน้ำธรรมดา แล้วก็เอ้ยไข่มาขี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นผ้าเช็ดเท้าเออผ้าเช็ดเท้าตอนที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกอ๋อมีทิชชู่ให้ด้วยค่อนข้างจะพร้อมอยู่กันเลยทีเดียวตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับผมตรงนี้ก็จะมีภาพด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทะลุไปไหนวะเนี่ย นี่ตรงนี้มีภาพแบบเอ้ยตกแต่งได้ดีตกแต่งได้ดีแล้วเริ่มเริ่มจะงงกับบ้านแล้วตรงไหนมันเป็นตรงไหนวะเนี่ย เริ่มจะงงแล้วครับผมอ๋อเดินมาตรงนี้อีกห้องนึงจะเป็นห้องทำงานนะครับผมมีโน้ตบุ๊ก พอดีเลยว่างๆเรามานั่งเล่นเกมกันมานั่งเล่นเกมอะไรดี <laughs> เราเล่นเราเล่นอ่าตรงนี้ก็จะเป็นเออรู้สึกว่าบ้านนี้รู้สึกว่าจะชอบอ่านหนังสือกันนะฮะมีชั้นหนังสือทุกห้องกันเลยเกือบทุกห้องอ่ะเออขนาดแบบห้องน้ำยังมีแบบภาพติดฝาผนัง เออค่อนข้างจะเป็นบ้านที่รักการอ่านนะครับผมโอ้ตรงนี้มีตู้เซฟ ข้างในนี้มีอะไรครับ ผมคิดว่าข้างในนี้ไม่น่าจะมีเงินนะน่าจะเป็นอย่างอื่น น่าจะเป็นปืน <laughs> ปืนซะมากกว่าโอเคเหลืออีกห้องไหนห้องนี้เหรอ เอ้ยห้องนี้มีเตียงสองชั้นอ้าวแล้วทำไมเข้าไปไม่ได้ เออเดินเข้ามา ตรงนี้เป็นที่นอนของใครที่นอนของเราหรือเปล่า น่าจะเป็นของลูกไหมเนี่ยมีหนังสือเหมือนเหมือนทำการบ้านอยู่ เนี่ยเหมือนที่นอนของห้องลูกชายอะไรประมาณนี้ นะครับผมโอ้ค่อนข้างจะ มันก็เล็กอ่ะคือมันมันเล็กมากเลย โอเคไม่เป็นไรช่างมัน รีวิวแค่นี้แหละนิดหน่อยโอเคตรงนี้ก็รีวิวละ เหลืออีกฝั่งหนึ่งครับผมฝั่งทางนั้น รู้สึกว่ามันเดินลำบากซะเหลือเกิน พอเข้ามาห้องทางนี้นะครับผม ทางนี้ห้องค่อนข้างจะกว้างอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องนอน ของเราแล้วก็แฟนของเรานะครับผมมีเสื้อใครมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย ผมไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้ ไอ้นี่มันเสื้อใคร เออหรือจะเป็นเสื้อเมียหรือเปล่า น่าจะใช่เสื้อเมียเสื้อเมียนะฮะเออพูดลิ้นพันกันแล้วตอนนี้ อ๋อตรงนี้มีโทรศัพท์วางอยู่ด้วยแต่ไม่มีคนแต่ดันมีเครื่องโทรศัพท์ อ๋อตรงนี้มีทีวี และอีกเช่นเคยครับผม มีชั้นวางหนังสือเกือบทุกห้องเลย ดูเหมือนว่าจะรักการอ่าน ทีวีน่าจะจอสี่สิบนิ้วนะครับแม่จะจอค่อนข้างจะใหญ่เลย ตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องแต่งหน้าของแฟนของเรานะฮะแต่เรายังไม่มีแฟนแล้วมันมีได้ยังไงวะ เออมันเป็นบ้านคนอื่นมาก่อนแหละเออก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก็มีต้นไม้นี่มันต้นอะไรเนี่ย เออค่อนข้างจะสวยนะฮะต้นนี้ โอเคโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกแล้วว่านี่ ห้องเก็บรองเท้าเหรอ โอ้โหเข้าไปได้ไหม ได้ เอาเอาทะลุไปไหน อันนี้จะเป็นรองเท้าหรือหนังสือ ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่รองเท้า ถ้ารองเท้าไม่น่าจะเอามาไว้ในห้องขนาดนี้ หรือว่ามันเป็นของที่หรูหรา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอีกครับ กุชชี่ อ่างกุชชี่ ผมว่าไม่น่าใช่ นี่ลงไปอาบได้ไหม เสร็จพอพอพอ นะผมก็จะมีอ่างล้างหน้า มีผ้าเช็ดตัว เออ ค่อนข้างจะเอ้ย มีชักโครกมุมนี้ด้วย เอ้ย ค่อนข้างจะครบเลย คือในห้องเดียวนี่มีที่นอน มีเตียงนอน มีห้องน้ำให้ครบเลยห้องนี้ ห้องใหญ่กว่าห้องอื่นเลย โอเค น่าจะรีวิวหมดแล้วสำหรับชั้นสอง แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ ห้องลูก แต่เรายังไม่มีลูกนี่หว่า โอเค ลงไปดูชั้นล่างไปดูน้องหมากันหน่อยครับ น้องหมา นี่ไง เอาน้องหมาหายไปไหนมีแต่บ้าน ออกมาแล้วครับผม ส่วนหลังบ้านนี่ไงน้องหมา มาแล้วมานี่มานี่ <laughs> เราสามารถจับได้ไหม เอ้ย ทำไม ทำไมหมามันนอนอย่างนั้นวะเนี่ย เออ น่ารักดี น่ารักดีนะฮะผมนี่ เดี๋ยวเต้นให้น้องหมาหน่อย โชว์ เฮ้ย เอาน้องหมาตกใจ <laughs> น้องหมาบอกว่า เฮ้ย ก็ทำอะไรวะนะ นี่น้องหมาตกใจนะฮะผม นี่ เต้นใส่น้องหมานิดหน่อย เออ เดี๋ยวเราไปดูบ้านน้องหมากันหน่อยว่าบ้านน้องหมานี่มันเป็นยังไง นี่มีการเขียนว่าโฮมอยู่ตรงฝาบ้านด้วย เอาว่ะ ไม่มีใครให้อาหารน้องหมาเลย แต่เราก็ยังไม่มีอาหารด้วยซ้ำ นี่เดินไปดูสวนหลังบ้านหน่อย เฮ้ยค่อนข้างจะโอเคนะ มีต้นมงต้นไม้วิวคือดีเลยอะ่ะ มองออกไปทางนั้นก็จะเป็นถนนใหญ่ ตรงนี้น่าจะเป็นเขตของบ้านคนอื่นนะครับผมแต่มีแต่ต้นไม้อะไม่มีอะไรเลย เอ้ยน้องหมาวิ่งตามเรามาทำไม น้องหมาจะไปซิ่งรถกับพี่ไหม <laughs> เดี๋ยวพี่พาไปยกล้อไปหรือเปล่า ไม่เอาไม่เอา นะฮะผมเดี๋ยวทรมานสัตว์นะฮะ ขนาดเรานั่งเองยังจะอ้วกอยู่แล้วนะครับผม เราเดินมาดูฝั่งนี้หน่อย นี่ตรงนี้มีเก้าอี้แบบว่ายามเย็นแบบว่าพระอาทิตย์อ่อนแสงเราก็มานั่ง เล่นชิลๆเปิดเพลงฟังหลังบ้าน โอ้โหเป็นอะไรที่ฟินมาก โอ้โหวิวคือดีมากทุกคนมองไปตรงนั้นก็จะเป็นตึก ไม่รู้ว่าตึกอะไรนะครับผมแต่คือใหญ่มากครับ วิวตรงนี้คือค่อนข้างจะใช้ได้เลยครับ เหมาะสมกับราคาที่จ่ายไปนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ในเขตตัวเมืองด้วย อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะฮะอ่ะต้องดูให้รอบๆบ้านสักหน่อย แล้วน้องหมาวิ่งตามมาไหม น้องหมาจะวิ่งตามมาหน้าบ้านไหมอ่ะเราลองเดินไปดู เผื่อน้องหมาจะวิ่งตามมาครับ นี่โอ้โหหน้าบ้านคือหรูมากเว้ย มีที่นั่งแบบ อือมีร่มให้ด้วย คือแบบเหมาะกับไว้ปาร์ตี้มาก เอ้ยน้องหมาเดินตามเรามา โอ้โหมีการนอนด้วย แม่น่ารักจริงๆ แต่แต่ว่าแต่อย่ากัดผมนะ <laughs> ไม่กัดเราไม่กัดหรอกอันนี้หมาเลี้ยงเราเอง เอ้ยถ้าผมพาน้องหมาขึ้นรถมันจะขึ้นด้วยไหม นี่ โอ้โห รถก็สวยบ้านก็สวย หน้าตาเจ้าของบ้านก็หล่อนะครับ <laughs> ชมตัวเอง เอาละผมลองขึ้นรถดิน้องหมาจะทำยังไง มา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 น้องหมามาขึ้นรถกับพี่มา อ้าว น้องหมาไม่มาขึ้นครับ น้องหมาขึ้นรถไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอารถเข้าไปจอดในบ้านดูซิมันจอดได้หรือเปล่า อ่ะ ลองเอาเข้าไปจอดใต้บ้านดู ปึ๊บ โอ้โห ทุกคนดูฮะ คือมันพอดีกับประตูบ้านเลยขนาดรถผม ลองเอาเข้าไปดูก่อน เผื่อจะเข้าได้ <laughs> โอ้โห เอาเข้าได้แล้วมันอะไรวะเนี่ย เอ้ย เข้าได้เว้ย เข้าได้ เข้าได้ แต่มันปิดประตูไม่ได้เนี่ย มันไม่น่าจะปิดประตูได้ น่าจะปิดได้อยู่แหละ แต่คือมันแบบสนิทมากเลย ผมคิดว่าเราจอดไว้หน้าบ้านน่าจะดีที่สุดนะครับผม อ่ะ ถอยออกมาก่อน เฮ้ย ระวังเหยียบน้องหมานะ ไม่เอานะ จอด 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 โอเค รู้สึกว่ารถเราจะได้รับความเสียหายหรือเปล่าวะ เอ้ย อย่างนี้แบบไม่ได้รับความเสียหาย เราเพิ่งขับมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเดินไป survey รอบๆตรงนี้หน่อย เอ้ย ตรงนี้มันเหมือนแบบหมู่บ้านตรง จี ที เอ เลยทุกคนเนี่ย คือมันจะเป็นบ้านแบบกลมๆแบบนี้ครับ เป็นแบบหมู่บ้านล้อมรอบวงกลมแบบนี้คือเหมือน จี ที เอ มากฮะ นี่ เอ้ย ตรงนี้เป็นตู้จดหมาย ไอ้ตู้จดหมายบ้านใครวะเนี่ย น่าจะเป็นบ้านเราใช่ไหม อันนี้มันรั้วบ้านเราเหรอ เออ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ตรงนี้มันเป็น น่าจะเป็นแบบว่าเอาสวนเอาไว้ปลูกดอกไม้ แต่ตอนนี้น่าจะเป็นฤดูที่ไม่สามารถปลูกดอกไม้ได้ก็เลยไม่มีดอกไม้ โอ้ วิวค่อนข้างจะโอเคเลยทุกคน บ้านใหม่ของเราในวันนี้ โอ้โห แรง รถก็แรง บ้านก็เท่ เอ้ย เดี๋ยว มีธงชาติอเมริกาอยู่ ธงชั้นสองด้วย เออ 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 เข้าท่า เข้าท่าฮะ ก็โอเคนะครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้พี่ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ยาวแล้วนะฮะ ก็ถ้าคนที่ชอบถูกใจหรือว่าชอบคลิปนี้นะครับผมโอ้โหพูดจนลิ้นพันกันแล้วตอนนี้คือ คือเริ่มเพลียแล้วพี่เริ่มเพลียแล้ว ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Lost on the freeway. This must be L A. Tired and lonely, with no real place to stay. Is this the future? And where I'm gonna be? Last night in here.